ที่เห็นอยู่นี้เป็นผลการปฏิบัติงานการจับกุมตามมาตรการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนที่จังหวัดนครพนม ซึ่งของกลางประกอบด้วยยาบ้า ยาไอซ์ เฮโรอีน เคตามีน และอื่นๆ รวมมูลค่านับล้านบาท ซึ่งยาไอซ์จับได้มากที่สุดในพื้นที่จังหวัดนครพนมจำนวนกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม จากพื้นที่เสี่ยงจำนวน สี่ จุดตามแนวชายแดน ในพื้นที่อำเภอบ้านแพง ธาตุพนม ท่าอุเทน และอำเภอเมือง พลตรีฉัตรมีชั้นช่วง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สองร้อยสิบ และรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือ นบยส ยี่สิบสี่ ได้กล่าวถึงผลการจับกุม เนื่องจากจังหวัดนครพนมได้มีการบูรณาการกับหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมกับได้นำ หก มาตรการหลักของ นบยส ยี่สิบสี่ มาปรับใช้ในพื้นที่ ได้แก่มาตรการสกัดกั้น มาตรการปราบปรามใช้กำลังตำรวจติดตามจับกุม ขยายผล มาตรการป้องกันใช้ฝ่ายปกครอง สร้างชุมชนเข้มแข็ง มาตรการบำบัดใช้สาธารณสุข บำบัดผู้ป่วยจิตเวช มาตรการบูรณาการ โดยใช้ความร่วมมือทุกภาคส่วน และมาตรการประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ปรากฏว่าผลการปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพสูงสุด
ใน ปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใน หก เดือนแรก เรามีผลการสกัดกั้นได้ หนึ่ง ล้านเม็ดเศษนะครับ ในปีประมาณ หกสิบเจ็ด ทั้งปีเราสกัดกั้นได้ แปด ล้านเม็ดเศษนะครับ แต่ปัจจุบันในปีประมาณ หกสิบแปด เนี่ย หก เดือนแรกนะครับ เราสามารถสกัดกั้นได้ประมาณ สิบเก้า ล้านเม็ดเกือบ ยี่สิบ ล้านเม็ด แสดงว่า ความรุนแรงของการที่จะพยายามลักลอบนำเข้ายาเสพติดมี มีปริมาณที่รุนแรงค่อนข้างสูงเพิ่มมากขึ้น
ส่วนสถานการณ์การป้องกันยาเสพติดล่าสุด ยังคงมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยผู้ค้าพยายามหาวิธีการลำเลียงที่ซับซ้อนขึ้น อาทิการซุกซ่อนในพัสดุ การลำเลียงผ่านเรือข้ามแม่น้ำโขง การใช้เส้นทางธรรมชาติที่ไม่เคยถูกใช้มาก่อน การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อขาย รวมถึงความต้องการของตลาดยังคงมีอยู่ ส่งผลให้กลุ่มผู้ค้ากระตือรือร้นในการลักลอบนำเข้าเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่ากลุ่มผู้ค้าจะพยายามเพียงใด ทาง นบยส ยี่สิบสี่ พยายามสกัดกั้นการลักลอบยาเสพติดอย่างเข้มงวด อีกทั้งใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในพื้นที่อีกด้วย อาทิไฟส่องกลางคืนและโดรน เพื่อเพิ่มพื้นที่การตรวจให้กว้างมากขึ้น
ใน ปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใน หก เดือนแรก เรามีผลการสกัดกั้นได้ หนึ่ง ล้านเม็ดเศษนะครับ ในปีประมาณ หกสิบเจ็ด ทั้งปีเราสกัดกั้นได้ แปด ล้านเม็ดเศษนะครับ แต่ปัจจุบันในปีประมาณ หกสิบแปด เนี่ย หก เดือนแรกนะครับ เราสามารถสกัดกั้นได้ประมาณ สิบเก้า ล้านเม็ดเกือบ ยี่สิบ ล้านเม็ด แสดงว่า ความรุนแรงของการที่จะพยายามลักลอบนำเข้ายาเสพติดมี มีปริมาณที่รุนแรงค่อนข้างสูงเพิ่มมากขึ้น
ด้านนางรุ่งรัตน์ประดิษฐบุญ กำนันตำบลท่าจำปา หัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเช่นกัน ได้มีการจัดตั้งจุดตรวจชุดลาดตระเวน โดยได้มีการบูรณาการกับตำรวจ ทหารและฝ่ายปกครอง เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดหลุดรอดเข้าไปในพื้นที่ตอนใน และการสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เพื่อให้พื้นที่รับผิดชอบปลอดจากการลักลอบนำเข้า และไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ทำให้ประชาชนเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างยั่งยืน
ชุดชลบของเราเนาะก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะ โดยมีการลาดตระเวนนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นชุด เดินเร็ว เดินลาดตระเวนนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่เร็วก็คือใช้มอเตอร์ไซค์พื้นที่เสี่ยงก็คืออย่างเช่นเพราะเราเป็นหมู่บ้านชายแดนเราก็จะมีแม่น้ำโขงนะคะเราก็จะมีจุดเสี่ยงอยู่ นะเราก็จะลงไปดูพื้นที่ เวลามี รายงานจาก เราจะได้รับรายงานจากกลุ่มผู้หาปลาเห็นผิดสังเกตเขาจะโทรมาที่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน
ทั้งหมดนี้เป็นความมุ่งมั่นของกองทัพบกร่วมกันทำงานเชิงรุกในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อความมั่นคงของชาติ ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก วิเชษฐ์ปณตังถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดนครพนม